ครับสุดข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับวันนี้มาพูดคุยเรื่องของความเสมอภาคในการคุ้มครองสิทธิผู้ประกันตนในการรักษาพยาบาลนะครับกับทางด้านของคุณสมเกียรติสิริชูทรัพย์กับประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านประกันสังคมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของสำนักประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับความสำคัญในเรื่องของการสร้างโอกาสความเสมอภาคทางสังคมคืออะไรครับ
ครับ
ท่านนายครับ
ก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับคือโดยหลักแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเรายังทำงานอยู่นะครับมันก็ควรจะต้องมีสวัสดิการในการดูแลนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนควรจะต้องมีสวัสดิการนะครับในการที่จะดูแลนะครับในทุกช่วงวัยนะครับแต่ว่าในส่วนของประกันสังคมเนี่ยเราก็จะเน้นนะครับดูผู้ที่อยู่ในวัยแรงงานนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งการดูแลเราก็จะมี2กลุ่มด้วยกันหลักๆนะครับคือกลุ่มที่อยู่ในระบบนะครับคือมีนายจ้างนะครับอันนี้กฎหมายบังคับให้นายจ้างเนี่ยต้องขึ้นนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าเป็นแรงงานนอกระบบนะหรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นอาชีพอิสระนะครับ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ตรงนี้เราก็คุ้มครองด้วยนะครับคือไม่ต้องมีนายจ้างก็สามารถจะเป็นผู้ประกันตนได้นะฮะ
อืม ที่เราเรียกมาตรา
40 ครับ
40 นะฮะ
ซึ่ง
อืม
ก็จะได้ทำให้เกิดการนะฮะเสมอภาคในการดูแลนะครับทุกกลุ่มครับ
อืม
นะคะคราวนี้ค่ะมาพูดคุยกันถึงโครงการดูแลสุขภาพผู้ประกันตนเชิงรุกในสถานประกอบการดำเนินการมาตั้งแต่ในช่วงปีที่ผ่านมาเ
อืม
ครับ
ป็นยังไงกันบ้างคะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
ครับก็ผลจากการดำเนินโครงการเนี่ยนะครับเราได้รับเป้าหมายมาประมาณ 9,000 กว่าคนเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าเราก็ทำได้ครอบคลุมถึง
ค่ะ
99% เลย
อืม
อืม
นะครับนะก็ปรากฏว่าผลจากการที่เราเข้าไปเชิงรุกนะครับได้รับการตอบรับที่ดีนะครับจากทั้งตัวผู้ประกันตนแล้วก็จากนายจ้างด้วยนะครับเพราะว่าเป็นโครงการที่ต้องได้รับความร่วมมือกัน3ฝ่ายนะครับมีทั้งส่วนของนายจ้าง
ครับ อืม
ลูกจ้างนะครับแล้วก็ตัว
ครับ
ผู้กันตัวประกันสังคมนะครับซึ่งต้องมาทำข้อตกลงกันนะครับ
อ่า อ่า
ซึ่งตรงนี้นะครับจากผลที่ไปดำเนินโครงการนะฮะเราก็มีการประเมินนะครับสุขภาพเนี่ยก็พบว่าเรามีแบ่งเรื่องของการความเสี่ยงนะครับสุขภาพเขาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะที่เน้นของโครงการนี้ก็คือเรื่องของ หลอดเลือดนะครับโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดซึ่งหลอดเลือดหลักๆก็มี2ส่วนก็คือหลอดเลือดหัวใจกับหลอดเลือดสมองเนี่ยนะฮะ
อ่า ค่ะ
ก็พบว่านะครับ ลูกจ้างผู้ประกันตนส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะจะมีความเสี่ยงอยู่ในระดับปานกลาง
ครับ อื
นะครับนะ
อืม
ม
เป็น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็มีอีกไม่ถึง 10% เนี่ยนะครับเสี่ยงสูงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็คือมันเป็นโอกาสที่เขาจะเกิดนะครับเกี่ยวกับที่พบกันบ่อยๆเนี่ยครับคือหลอดเลือดสมองตีบหรือแตกนะ
อืม
อืม
ครับบางคนถ้าเป็นหลอดเลือดหัวใจเนี่ยก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็น ภัยที่ค่อนข้างจะร้ายแรงนะครับแล้วก็เป็นอันตรายอยู่ในตัวนะฮะของผู้ประกันตนแต่ละคนนะฮะซึ่งทางผู้ประกันตนเองก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้ตัวนะครับว่าเขามีความ
อืม อืม
ค่ะ
เสี่ยงมีโรคนะฮะ
ครับ
เสี่ยงที่จะเป็นโรคพวกนี้อยู่นะครับ
นี่ถ้าไม่มีโครงการนี้คือบางท่านก็ไม่ทราบว่าตัวเอง
อืม
ไม่รู้เลยใช่
เสี่ยง อ๋อถือว่าเป็น
ครับ
อืม
ข้อดีของโครงการนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับก็เหมือนเป็นการออกมาเตือนแล้วนะครับว่าจะต้องดูแลเพราะโครงการตรงนี้มันมีข้อดีอย่างว่าเราไม่ได้ตรวจแล้วตรวจไปเฉยๆแล้วรู้ว่าเป็นอะไรนะฮะตรวจแล้วจะมีการนะฮะติดตามผลนะครับแล้วก็มีการปรับพฤติกรรมนะครับให้กับผู้ประกันตนว่าเขาจะต้องมีพฤติกรรมอย่างไรนะเพื่อจะลดความเสี่ยงนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ครับจาก โรคที่จะเป็นจากหลอดเลือด ทั้งสองส่วนนะครับนะฮะ
ค่ะ
ครับผู้ประกันตนจะเข้าถึงโครงการนี้ได้ยังไง
ก็อันนี้ก็คือเราก็จะประสานนะครับไปยังสถานประกอบการนะครับไปทางนายจ้างเนี่ยนะครับว่าเรามีโครงการตรงนี้ลงมานะแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในข้อตกลงกับประกันสังคมอยู่แล้วนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราก็จะมีโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเป็นโรงพยาบาลหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็กรุงเทพสุราษฎร์นะครับอันหนึ่งแล้วก็จะมีโรงพยาบาลนะครับที่อยู่ในเครือข่ายประกันสังคมนะครับที่อยู่นอกพื้นที่นะครับนะแต่ว่าเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในความตกลงเพราะว่าโครงการตัวนี้ประกาศแล้วเป็นโรงพยาบาลในเครือข่ายได้ทั้งหมดไม่ว่าจะมาจาก
อื ม
ค่ะ
ที่ไหนนะครับ
อืม
แสดงว่าผู้ประกันตนเนี่ยก็รักษาตัวตามโรงพยาบาลที่ได้เลือกเอาไว้ในตอนแรก
ใช่ ครับ
แล้วคราวนี้ทางด้านของสำนักงานประกันสังคมของเราเนี่ยค่ะเราจะดำเนินการไปดูแลสวัสดิการการรักษาของผู้มีประกันผู้ประกันตนอย่างเงี้ยยังไงบ้างคะ
ครับ
อืม
ครับก็หลักการก็คือว่าผู้ประกันตนเนี่ยนะครับก็คือเขาจะมีสิทธิ์ในการเลือกนะฮะสถานพยาบาลนะครับซึ่งก็ถ้าอยู่จังหวัดไหนอยู่พื้นที่ไหนเนี่ยนะครับเขาก็จะเลือกโรงพยาบาลในพื้นที่นั้นนะครับก็อย่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็จะมีอยู่3ที่ด้วยกันนะครับนะก็มีโรงพยาบาลสุราษฎร์นะฮะซึ่งจะมีโรงพยาบาลเครือข่ายที่เป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอเนี่ยนะครับถ้าเลือกโรงพยาบาลสุราษฎร์เนี่ยเข้าโรงพยาบาลอำเภอที่ไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะแล้วก็แต่ว่าที่สมุยเนี่ยจะแตกต่างนิดนึงตั้งแต่เป็น
อืม
ค่ะ
เกาะอยู่นะครับก็จะมีโรงพยาบาลเกาะสมุยนะครับก็จะดูแลนะคุณตนในส่วนของเกาะสมุยนะครับแล้วก็จะมีโรงพยาบาลกรุงเทพสุราษฎร์นะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งเดียวนะครับที่ให้คุณตนได้เลือกนะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
ครับไปที่กรณีฉุกเฉินกันบ้าง
อืม
ครับ
ครับหากฉุกเฉินเนี่ยผู้ประกันตนสามารถเข้ารักษาพยาบาลได้อย่างไรบ้างครับ
ครับตรงนี้นี่คือก็นะฮะคำว่าฉุกเฉินเนี่ยก็คือหมายถึงว่าอาจจะบางคนก็จะดูว่าต้องวิกฤตไหมอะไรไหมนะครับ
ค่ะ
อืม
นะซึ่งจริงๆแล้วของประกันสังคมเราเนี่ยก็ใช้หลักนะฮะของทางสปสช.อยู่ด้วยนะครับขณะเดียวกันกรณีฉุกเฉินเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับก็คือเขาอาจจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแต่ว่าอาการของเขาเนี่ยมันไม่ถึงขั้นวิกฤต
อืม
นะครับตรงนี้ทางประกันสังคมเราก็จะดำเนินการเบิกให้แบบฉุกเฉินได้ด้วยนะครับเช่นว่าบางที เขามาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
นะฮะแล้วมาเจ็บป่วยนะฮะอยู่ใน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพราะนั้นก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์นะครับเบิกเข้าไปรักษาแบบฉุกเฉินได้นะครับก็เรียก
อืม
อืม
ฉุกเฉินระยะทางอะไรตรงนี้นะครับก็คือไม่สามารถจะกลับไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์ได้
อ่า อาจจะไปอยู่ไปเที่ยวอยู่ที่ต่างจังหวัดภูเก็ตอุบัติเหตุขึ้นมาฉุกเฉินป่วยขึ้นมาก็
นะครับ ใช่ก็รักษาที่นั่นได้เลย
อ่า
อืม
นะครับ
อันนั้นคือฉุกเฉินระยะทางแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฉุกเฉินเกี่ยวกับอาการป่วยของโรคล่ะคะ
ครับ ครับที่รุนแรงเนี่ยนะครับก็คือ อาจจะมีอาการแสดงออกมาชัดเจนนะครับว่าอาจจะมีอาการช็อก
ค่ะ
นะครับนะมีอาการช็อกมี
อืม
อะไรที่อาจจะเป็นบางคนก็อุบัติเหตุใช่ไหมครับนะก็พวกนี้ก็สามารถที่จะเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้เลยนะครับ
ไม่ต้องตามสิทธิ์ที่เราเลือกไว้ก็ได้
ไม่ใช่ไม่ต้องวางวันทำสิทธิ์ครับ
อ่า
อื ม
ค่ะ และคราวนี้ค่ะในเรื่องของความคุ้มครองของบัตรประกันสุขภาพเนี่ย เรื่องนี้ค่ะหลายคนสงสัยว่าจะครอบคลุมในการดูแลผู้ประกันตนยังไงบ้าง
อืม
ครับคือคำว่าบัตรประกันสุขภาพเนี่ยนะครับก็คืออันนี้ก็จะใช้กับของทางสาธารณสุขเขานะครับประกันสังคมเนี่ยเราก็จะมีแต่
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกบัตร โรงพยาบาลนะครับตามสิทธิ์เท่านั้นนะครับ
ครับ
อืม
แต่ปัจจุบันเราก็ไม่ได้ใช้บัตรแล้วนะฮะคือบัตร
ค่ะ
อืม
ประชาชนใบเดียวก็เข้าได้เลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบัตรประกันสุขภาพเนี่ยนะครับก็เป็นในส่วนของทางสาธารณสุขเนี่ยครับเขาก็จะดูแลนะฮะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ที่ซื้อกันอยู่เนี่ยจะเป็นของแรงงานต่างด้าวเป็นหลัก
อืม
นะครับนะ
อืม
ซื้อในช่วงที่เขามาขออนุญาตทำงานนะครับแล้วบางรายที่ยังอยู่ระหว่าง
ครับ
ขึ้นทะเบียนประกันสังคมแล้วสิทธิ์ยังไม่เกิดนะครับคือประกันสังคมเนี่ยสิทธิ์จะเกิดต่อเมื่อว่าได้จ่ายเงินแล้วเนี่ย3
ค่ะ
เดือนนะครับดังนั้น
อืม
อืม
ก็อาจจะต้องไปซื้อบัตรประกันสุขภาพก่อนนะครับซึ่ง
ครับ
ในส่วนบัตรประกันสุขภาพเนี่ยก็จะดูแลในเรื่องของการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นของประกันสังคมจะดูแล7กรณี
ครับ
อืม
อืม
นะครับก็จะต่างกันซึ่งคนไทยเดี๋ยวนี้ก็จะแทบจะไม่ได้ซื้อแล้วฮะบัตรประกันสุขภาพก็จะมาถ้าเป็นลูกจ้างปั๊บก็ต้องเข้าระบบประกันสังคม
อืม เป็น สังคม
ครับ
อืม
ครับเอาละครับมาที่ประกันสังคมมีการติดตามลูกจ้างกรณีที่นายจ้างจ่ายค่ารักษาพยาบาลต่อลูกจ้างในแต่ละลักษณะยังไงบ้างครับ
ครับก็คือโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับ ที่กฎหมายได้ออกมาให้ดำเนินการเนี่ยนะครับก็คือก็จะเป็นการที่ให้นายจ้างเนี่ยจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนนะครับในแต่ละปีก็คือเพื่อคุ้มครองในเรื่องของกรณีการ
ค่ะ
บาดเจ็บนะฮะหรือประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับเกิดที่มาจากการทำงานนะครับซึ่งตรงนี้นายจ้างก็จะจ่ายให้กับประกันสังคมนะครับทุกปีนะครับ
อืม
ค่ะ
ตามจำนวนค่าจ้างที่จ่ายให้กับลูกจ้างซึ่งเราจะมีฐานในการคำนวณอยู่นะครับซึ่งก็จะเป็นการคุ้มครองกรณีที่ลูกจ้างเนี่ยนะครับ
อืม
ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับอันเนื่องจากการทำงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะคือจะดูแล2ส่วนด้วยกันนะคือในเวลาทำงานกับนอกเวลาทำงานนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เรื่องนี้นี่ที่เราได้พูดคุยกันเมื่อสักครู่ค่ะหัวหน้ามันเกี่ยวพันกับข้อกฎหมายด้วยถูกไหมคะว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นเป็นการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บจากการทำงานเนี่ยนายจ้างมีความจำเป็นจะต้องแจ้งถูกไหมคะ
ครับ ครับ ใช่
อันนี้การต้องแจ้งที่ไหนยังไงคะ
ครับคือในจ้างเองเนี่ยครับก็จะมีแบบนะครับเมื่อเกิดลูกจ้างบาดเจ็บเนี่ยก็จะต้องแจ้งนะครับให้กับประกันสังคมทราบนะครับนะซึ่งก็จะมีกฎหมายบังคับนะครับว่าต้องแจ้ง
ค่ะ
อืม
นะครับภายใน15วันเนี่ยนะครับ
อืม
เพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะครับได้ดูแลลูกจ้างนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับนายจ้างก็จะมีใบแจ้งไปที่โรงพยาบาลนะครับเพื่อให้ลูกจ้างเนี่ยเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งโรงพยาบาลที่เข้ารักษาเนี่ยนะครับในของสุราษฎร์เราเนี่ยเราก็จะมีโรงพยาบาลที่ได้มีข้อตกลงนะครับกับประกันสังคมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพอนายจ้างนำลูกจ้างเข้ารักษาเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
โรงพยาบาลเขาก็จะเรียกเก็บนะครับนะมา
อืม
ที่ประกันสังคม
บางทีนายจ้าง
นะครับ
ครับ
กังวลไงว่าเดี๋ยวพอแจ้งไปพาลูกจ้างไปต้องสำรองจ่ายไหมคือไม่ต้องเนาะ
ครับ
อ่านะครับ
อืม
โดยหลักแล้วไม่ต้องนะยกเว้นแต่ว่ากรณีอย่างเช่น
ค่ะ
เราเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราจะจ่ายในส่วนของสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่เนี่ยจะจ่ายได้ไม่เกิน 50,000 บาท
อืม
นะครับกรณีถ้าเกิดว่าลูกจ้างเนี่ยมีการ ใช้ค่าใช้จ่ายเกินจาก 50,000 ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะแจ้งมาที่ประกันสังคมนะครับเพื่อขอขยายวงเงินนะครับซึ่งการขยายวงเงินเราก็ต้องส่งเข้าไปที่ปรึกษาทางการแพทย์นะครับเพื่อให้ท่านดูว่าความจำเป็นที่จะต้องจ่ายเนี่ยมันจะต้องเบิกเพิ่มได้อีกนะครับเท่าไหร่นะครับโดยหลักแล้วมันก็จะเปิดเป็นช่วงนะฮะ
อืม อ่า
อืม
เบื้องต้นให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจ่ายได้ไม่เกิน 50,000 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นก็จะให้ถ้าเข้าที่ปรึกษาการแพทย์ก็จะเพิ่มเป็น step คือเป็น100,000 200,000 300,000 500,000 จนถึง1 ล้าน
อืม
นะครับเพื่อให้คุมกับ เรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษานะครับโดยที่ไม่กระทบกับนายจ้างเนี่ยที่ต้องไปจ่ายเพิ่มอะไรนะครับแค่จ่ายแค่รายปีเท่านั้นเองครับ
ครับ อ่า ครับหัวหน้าครับก่อนหน้านี้มีมติครม.ออกมาเรื่องดูแล ลูกจ้างนะ
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับผู้ประกันตนถูกไหมครับ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับเรื่องนี้ที่มาเนี่ยจริงๆแล้วตัวที่เรียกว่าเป็นกฎกระทรวงที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือว่า
อันนี้นะครับเราก็จะ ครับ
ทางประกันสังคมเนี่ยนะครับก็ได้มีการเสนอนะฮะเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วในการที่จะเพิ่มเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษาเนี่ยนะครับซึ่งก็เสนอผ่านกระทรวงนะครับกระทรวงแรงงานนะครับแล้วกระทรวงแรงงานก็ได้ส่งให้ทางกฤษฎีกาเนี่ยนะครับไปดูข้อกฎหมายว่า
ค่ะ
เรื่องนี้นะครับถ้าจะออกเป็นกฎหมายมีการขัดอะไรบ้างไหมนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าก็ไม่มีการขัดข้อกฎหมายอะไรนะครับทางกระทรวงก็ได้รับตัวร่างตัวนี้กลับมาแล้วก็ส่งเข้าครม.นะครับครม.ก็มีมติมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ
อืม อ่า
ก็เป็นการขยายวงเงินนะครับก็คือจากเดิมเนี่ย
ค่ะ
50,000 นะครับขยายเป็น 65,000 นะครับแต่ถามว่ากระทบอะไรหรือยังตอนนี้ยังไม่กระทบนะครับก็คือยังไงก็ตามลูกจ้างก็ยังมีสิทธิ์นะครับอยู่ในค่าใช้จ่ายที่ถูกกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับครับ
อืม อืมอันนี้ถือว่าเป็นผลประโยชน์ของลูกจ้างเลยใช่ไหมคะ
ก็เป็นผลประโยชน์จาก กับลูกจ้างเองในเรื่องการรักษานะครับเพราะว่าอย่างที่ว่าบางทีเดี๋ยวนี้นะครับเรื่องของการบริการทางการแพทย์เนี่ยเทคโนโลยีต่างๆหรือนะฮะเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยมันต้องนะฮะมีเขาเรียกต้นทุนในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
รองรับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเพิ่มมาเพื่อให้มันทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันนะครับแต่การเพิ่มตรงนี้เราก็จะมีคณะกรรมการการแพทย์นะครับเป็นผู้ที่ตรวจสอบข้อมูลว่าค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมันเป็นยังไงที่มันสมเหตุสมผลยังไงเท่าไหร่นะครับแล้วท่านก็จะเสนอนะความเห็นออกมานะครับครับซึ่งจะเป็นมาตรฐานของประกันสังคมครับ
อืม อืม
ครับเอาละครับสุดท้ายครับอยากให้ท่านได้ กล่าวถึงความมั่นใจในการดูแลผู้ประกันตนของสำนักประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ครับ
ครับก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าเรานะฮะในเมื่อเราได้รับกันเข้ามาอยู่ในระบบของประกันสังคมแล้วไม่ว่าจะเป็นในแรงงานที่อยู่ในระบบหรือนอกระบบเนี่ยนะครับคือรับมาแล้วในสิ่งสำคัญคือต้องดูแลนะครับไม่ใช่มาเก็บเงินแล้วก็ไม่ดูแลกันนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับก็นะเราก็จะพยายามตอนนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยนะก็จะเป็นเครือข่ายนะครับที่เรียกว่าเครือข่ายบวรนะฮะเพื่อที่จะให้มีคนในพื้นที่นะฮะในที่ต่างๆเนี่ยนะครับให้ช่วยกันสอดส่องดูแลว่า ผู้ประกันตนเราเนี่ยนะครับมีความเจ็บป่วยอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆที่จะต้องใช้สิทธิ์อย่างไรนะครับก็ให้แจ้งผ่านทางเครือข่ายเข้ามาก็ได้นะครับแล้วโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยเรามีเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผู้ประกันตนเนี่ยสามารถที่จะโหลดแอปตัวนี้นะครับไปใช้แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลอะไรต่างๆได้ด้วยตนเองนะฮะแล้วโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือเรื่องของการเข้าไปยื่นขอใช้สิทธิ์ต่างๆนะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับซึ่งก็ไม่ต้องเดินทางไปไหนเลยนะฮะครับ
ค่ะ
อย่างนี้สะดวกนะครับเอาละครับวันนี้
ครับ โอนเข้าบัญชีให้เรียบร้อยครับครับ
ค่ะ
แหลงข่าวชาวใต้นะครับตอนช่วงแกะประเด็นต้องขอบคุณนะครับท่านสมเกียรติสิริชูทรัพย์กับประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ให้เกียรติทางรายการครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ